มาดูกันที่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการขจัดความขัดแย้งในครอบครัวกันนะคะ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราไปตามกันในช่วงของ Personal Finance ค่ะ ร่วมพูดคุยกับดร.นิติ เนื่องจำนงค์นะคะ ผู้อำนวยการอาวุโส Wealth Planning and Family Office ธนาคารไทยพาณิชย์ ดร.นิติ สวัสดีค่ะ
ดรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดรวิทย์คุณเมย์ครับ
ดรครับเวลาพูดถึงครอบครัวนะก็จะคิดว่ากลมเกลียวกันนะฮะแต่เวลาที่ครอบครัวที่มีมูลค่าความมั่งคั่งระดับสูงๆอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ อืม
บางทีก็มีความขัดแย้งกันนะครับบางคนก็บอกว่าไม่อยากที่ให้เดินหน้าไปถึงแบบชั้นโรงชั้นศาลนะฮะ
อือๆๆ
กลไกในการที่จะแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งแบบไม่ต้องขึ้นศาลนะครับของครอบครัวมีอะไรบ้างครับดรครับ
เป็นอย่างนั้นจริงๆเลยครับ เพราะว่าหลายๆครอบครัวเองก็พยายามค้นหาวิธีการและกระบวนการต่างๆครับ แม้กระทั่งหลายครอบครัวที่มีธรรมนูญครอบครัวแล้วก็ยังมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเรียนว่าจริงๆในกระบวนการเองต้องมีกลไกและระบบในการจัดการทางออกเรื่องนี้ครับ มากกว่าจะไปจบกันที่ศาล
อืม
กระบวนการเหล่านั้นเราเรียกว่าอนุญาโตตุลาการครับ หรือการประนอมข้อพิพาทมีอยู่สองรูปแบบ
อืม ค่ะ
ซึ่งนั่นแน่แน่นอนล่ะครับว่าถ้าเราเลือกใช้เราสามารถมีทั้งสองระบบได้
อา
ขึ้นอยู่กับความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันว่าควรจะใช้รูปแบบไหนครับ
ค่ะ ซึ่งการประนอมข้อพิพาทตรงนี้อยากให้ทางดร.ได้ขยายความเพิ่มเติมว่ามันมีกี่วิธียังไงบ้างอะคะ
อืม อืม
ได้เลยครับ ก็หลักๆจะมีสองรูปแบบนะครับ หนึ่งก็คือเราเรียกว่าเป็นระบบการประนอมข้อพิพาทคือ mediation
อืม
ใช้ mediator ผู้ประนอมในการประนอมข้อพิพาทนะครับ
อืม
อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองก็คือว่าเราใช้ระบบอนุญาโตตุลาการ ใช้ผู้อนุญาโตตุลาการเป็นคนตัดสินคดีนะครับ คำว่าตัดสินคดีคือทำคำชี้ขาด ซึ่งวันนี้เองผมอยากจะชวนคุยเรื่องอนุญาโตตุลาการกันว่าเป็นอย่างไรนะครับจะเป็นคนที่สามารถทำคำชี้ขาดได้เลยนะครับ แล้วมีผลผูกพันตามกฎหมาย สามารถที่จะไปบังคับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ
อืม
ดรผมถามนิดหนึ่งเพราะบอกว่าทำคำชี้ขาดมีผลทางกฎหมายแต่ว่าไม่ใช่ศาลผมเรียกคำนี้บ่อยๆเลยบอกว่าอนุญาโตตุลาการแล้วมันคืออะไรทำทำไมดูดูเหมือนกึ่งๆดรช่วยอธิบายแล้วฟังได้ไหมครับ
อืมๆ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ จริงๆผมสนับสนุนว่าในครอบครัวเองควรจะมีการตกลงกันในใช้ระบบอนุญาโตตุลาการในขจัดความขัดแย้งกันนะครับ
อืม
อนุญาโตตุลาการหนึ่งก็คือว่าเราสามารถเลือกผู้ชี้ขาดได้นะครับว่าจะเป็นใครจากรายชื่อของสถาบันเองนะครับ สองก็คือว่าระบบนี้เป็นระบบปิด
สสถาบันอะไรครับดรครับโทษที
สามสามารถเลือกผู้ผู้ชี้ขาดได้ครับอนุญาโตตุลาการ
อืม
นะครับว่าจะเป็นคนทำคำชี้ขาดได้นะครับโดยสามารถที่จะเลือกคนเหล่านั้นนั่นหมายความว่าจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม
ในเรื่องทั้งกฎหมายเองหรือในเรื่องของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเองเช่นสมมุติว่ากำลังถกเถียงกันเรื่องหุ้นส่วนในบริษัทกงสีอยู่นะครับก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เหมือนกันที่มาทำคำชี้ขาดได้นะครับอันที่สองคือเป็นระบบปิดครับระบบปิดหมายความว่าไม่สามารถมีบุคคลภายนอกมานั่งฟังได้
อืม
เราอย่าลืมว่าระบบศาลเองเป็นระบบที่เปิดทำให้สามารถที่จะใครเข้าไปนั่งฟังก็ได้
อืม ๆ
เพราะนั้นทุกคนก็จะเป็นความลับในครอบครัวกันเองนะครับที่มีข้อขัดแย้งกันอยู่นะครับสามก็คือว่าเป็นระบบที่ผมเชื่อว่ารวดเร็ว
อืม
เพราะว่าเมื่อมีคำชี้ขาดจากอนุญาโตตุลาการแล้วจะไม่สามารถอุทธรณ์หรือฎีกาได้ นะครับในคำชี้ขาดนั้นซึ่งระบบศาลเองมีการเปิดให้สามารถอุทธรณ์ได้และถ้าเกิดจะฎีกาก็ต้องขออนุญาตฎีกาในลำดับต่อไปนะครับอันต่อมาก็คือว่าอันนี้สำคัญเลยครับสำหรับกลุ่มผู้ที่มีความมั่งคั่งสูงก็คือว่าคำชี้ขาดนี้สามารถบังคับไปบังคับคำชี้ขาดได้โดยการบังคับทรัพย์ต่างๆได้ แต่คำชี้ขาดนี้เองสามารถบังคับที่เมืองนอกได้ด้วย
อืม
ในประเทศที่ลงนามในอนุสัญญานิวยอร์กคอนเวนชั่นครับ ซึ่งก็เกือบเกือบทั่วโลกแหละครับที่ลงนามนะครับเพราะนั้นเองนั่นหมายความว่าเราลองนึกถึงว่าผู้ที่มีความมั่งคั่งสูงและมีทรัพย์สินอยู่ที่ฝรั่งเศสอังกฤษ
อืม อืม อืม
หรืออเมริกาเองเมื่อมีคำชี้ขาดที่ในประเทศไทยแล้วสามารถเอาคำชี้ขาดนี้ไปบังคับที่ประเทศต่างๆเหล่านั้นได้ด้วย
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกข้อหนึ่งเหมือนกันซึ่งแน่นอนถ้าเราเอาคำพิพากษาในประเทศไทยเองไปบังคับก็คงจะทำไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายจริงๆ ประโยชน์ที่แท้จริงก็คือว่าเป็นการรักษาชื่อเสียง ของวงตระกูลนะครับของครอบครัวเองไม่ให้หลุดออกไปสู่บุคคลภายนอกเพราะว่าจะเป็นระบบปิดทำให้ไม่สามารถที่จะมีบุคคลภายนอกเข้ามานั่งฟังได้ครับ
อืม ค่ะ ดร.คะ คือถ้าเทียบกันใน สาม รูปแบบที่ดร.ได้กล่าวเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเลือกผู้ชี้ขาดได้นะคะ
อา
หรือว่าจะเป็นแบบระบบปิดไม่ให้บุคคลภายนอกมา หรือจะแบบว่าแบบที่ สาม เลยรวดเร็ว ถ้าเทียบกันใน สาม รูปแบบนี้จากเคสตัวอย่างที่ดร.ได้เจอมาแบบไหนมีประสิทธิภาพมากที่สุดคะ
ทั้งหมดนี้จริงๆต้องเรียนว่ามีประสิทธิภาพสูงเพราะว่าเราทั้งทั้งคู่ขัดแย้งเองสามารถที่จะเลือกคน มาตัดสินคดีได้
อืม
อืม
ก็คืออนุญาโตตุลาการ
อืม
แม้ว่าจะเป็นหนึ่งคนหรือสามคนเราอาจจะเป็นสามคนก็ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเองขึ้นอยู่กับความซับซ้อนหรือ ความต้องการของของทั้งสองฝ่ายนะครับแน่นอนเรื่องเหล่านี้เองก็จะเป็นประโยชน์มากๆเพราะว่าสามารถทำให้เกิดความรวดเร็วและก็เป็นความลับได้ด้วยนะครับ
ดรถามหน่อย คนที่จะมาเป็นผู้ชี้ขาดเนี่ยคือคือคือต้องเป็นข้อแรกก่อนต้องเป็นนักกฎหมายไหมครับแล้วก็ถัดมาคือต้องเป็นคนที่สองฝ่ายเนี่ยเขารู้จักมักจีไหมแล้วก็ถ้า
อืม ๆ อืม
ครับ
ไม่รู้เนี่ยคือคือแน่นอนว่าตระกูลที่เขามั่งคั่งเขาต้องมี วงโคจรเขาเนาะ
อืม
ไปเอามาจากไหนครับ เพราะผมว่าคนเนี้ยพอบอกว่าชี้ขาดมีผลทางกฎหมายเนี่ยบุคคลคนนี้ต้องสำคัญต้องเข้าใจต้องได้รับการยอมรับด้วย
ครับ
อืม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อย่างที่ดรวิทย์ว่าเลยครับ อนุญาโตตุลาการเองจะมีการ อยู่ในสถาบันซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วสถาบันเหล่านั้นเองก็จะมีการคัดสรรผู้ที่ มีคุณสมบัตินะครับ แล้วมีความความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์อย่างครบถ้วนนะครับ อยู่ในรายชื่ออยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อมีข้อพิพาทเข้ามาในสถาบันแล้วเนี่ยนะครับ สถาบันเองก็จะมองว่าเป็นข้อพิพาทลักษณะไหน ที่เหมาะกับรายชื่ออนุญาโตที่มีอยู่ และก็จะส่งรายชื่อนั้นให้กับคู่พิพาทนั้นได้เลือกนะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนสมมุติว่าเป็นสามท่าน ผมสมมุติสามท่านละ
อ่าอ่า
อือๆ
กันนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็จะเลือกคนหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งก็จะเลือกคนหนึ่ง และทั้งสองคนที่ถูกเลือกก็จะไปเลือก อีกคนหนึ่ง อนุญาโตตุลาการ
อ่า
อืม
มาตัดสินคดีนะครับ ซึ่งแม้ว่าใครจะถูกเลือกก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเปิดเผยข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์หรือมี conflict of interest นั่นเองนะครับ
อืม
กับคู่พิพาทหรือไม่ เช่น เอ่อ เป็นญาติ เป็นคนรู้จัก เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง เคยเรียนหนังสือด้วยกัน
อ่า
อืมอือ
นะครับ
ๆ
หรือเคยเป็นที่ปรึกษา เคยเป็นพนักงาน เคยเป็นลูกจ้าง เคยเป็นนายจ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเป็นอนุญาโตตุลาการได้
โอ้
เมื่อมี conflict of interest แน่นอนอนุญาโตตุลาการเองก็จะเปิดเผยข้อมูลตัวเองด้วยว่า เมื่อเห็นรายชื่อแล้วตัวเองมีความสัมพันธ์ทางใดทางหนึ่ง ทั้งทางตรงหรือทางอ้อมกับคู่ขัดแย้งหรือไม่นะครับ
อืม
พอเพิ่มอีกนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
ตามกฎหมายนั้นอนุญาโตตุลาการมีความรับผิดทางกฎหมายด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดทำผิดกฎหมายหรือว่ามีมีอะไรที่ไม่ถูกต้องเองก็สามารถรับผิดได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับดรเคยมีลักษณะพอดีผมชอบดูหนังฮ่องกงเนาะประเภทแบบเลือดล้างตระกูลอะไรแบบเนี้ย
อืมค่ะ ค่ะ อา ๆ
แล้วก็สไตล์ว่ามีอนุญาโตแล้ว
อืม
ยังไม่สามารถบรรลุได้เช่นฝ่ายหนึ่งบอกว่าเฮ้ยดีผมเอาอีกฝ่ายผมไม่เอาเปลี่ยนองค์คณะ
อืม ไม่เอา
อนุญาโตเขาทำได้ไหมครับ
ได้ตั้งแต่แรกเลยครับ เมื่อเมื่อเสนอชื่อมาแล้ว
อ๋อตั้งแต่แรก
สมมุติว่าเป็นท่านเดียวก็สามารถที่จะโต้แย้งได้นะครับเพราะนั้นเองในกระบวนการการคัดเลือกเองตั้งเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
อืม
ว่าทั้งสองฝ่ายโอเคแล้วหรือยัง นะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมเรียนว่าประโยชน์ก็คือว่าถ้าเรามองถึงมิติของการการข้อขัดแย้งที่มีความซับซ้อนสูง
อ่ะ
อือๆ
มากๆกับกลุ่มที่มีความมั่งคั่งสูงเอง อนุญาโตตุลาการเองก็จะเป็นคนที่เชี่ยวชาญ ในเรื่องเหล่านั้นแล้วมาทำคำชี้ขาดครับ
อืม
โอ้ดรผมผมผมถามนิดนึงอันเนี้ย เรื่องของความขัดแย้งก็มันเป็นเป็นเรื่องเฉพาะเอเชียไหมครับหรือว่าต่างประเทศเขาก็มีแบบนี้เพราะเวลาดูหนังนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบหนังเอเชียนะ
หนังเอเชีย อาพี่วิทย์
อ่าเพราะว่าเพราะว่าธุรกิจครอบครัวเยอะจริงๆต่างประเทศครอบครัวก็เยอะนะแต่ว่าเราจะได้ยินสมมุติเราดูหนังเลือดข้นคนจางอย่างนี้นะ
อืม อา ๆใช่
อ่าหรือหรือหรือว่าแบบว่าเลือดล้างตระกูลอะไรอย่างนี้นะ
อืม
พวกนี้มีมันมันมันมีทุกที่ไหมครับเยอะไหมดร
ก็จะมาจากเอเชีย เออ
จริงๆจริงๆเรื่องนี้มีอยู่ทั่วโลกอย่างที่ผมเรียนว่า
อืม
อ๋อ
ประเทศเกือบทั่วโลกแหละครับที่ลงนามในอนุสัญญานิวยอร์กไปแล้ว
อ่า
แล้วก็มี practice แบบนี้นะครับ เอ่อแต่กลไกนี้ได้เอามาใช้ในข้อพิพาทในครอบครัวสูงไหมถือว่ายังน้อยอยู่
อืม
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเอ่อบางประเทศที่เมืองนอกเองนะครับเอ่อที่เรียกว่าเป็นสายทางด้านเชี่ยวชาญทางด้านนี้เอง
ค่ะ
ก็ เห็นตัวเลขที่เรียกว่ามีความผลักดันกันที่อยากจะให้ใช้ กลไกทางด้านนี้สูงขึ้นเหตุผลเพราะว่าการไปศาลนั้นเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องครอบครัวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเองการไปศาลนั้นคงไม่ได้เป็นเรื่องที่เอ่อทวินหากันแน่นอนเพราะว่า
อืมอืม อ่า
อืม
สุดท้ายแล้วเราต้องการรักษาความสัมพันธ์ของคู่ขัดแย้งนี้ด้วยนะครับเพราะยังไงก็ยังต้องมีสถานะเป็นคนในครอบครัวกันต่อไปครับ
อืม ค่ะ สุดท้ายค่ะ ดร. อยากจะถามเพิ่มเติมเลยนะคะว่าในเรื่องของการแก้ไขความขัดแย้งนี้ บางทีคุณผู้ชมดูอาจจะ เอ้ย ตอนนี้มันยังไม่เกิดความขัดแย้งแหละ แต่ถ้าในอนาคตมันอาจจะมีการขัดแย้งในระหว่างทางก็ได้ในปลายทางก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะกระทบยังไงบ้างต่อในแง่การ planning การดำเนินของธุรกิจในบ้านเอง
อ่า
หรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเอง เพื่อให้เป็นกรอบป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับผมถือว่ากลไกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในการทำ wealth planning เลยนะครับ
อ่า
อืม
ปกติเวลาเราพูดเรื่อง wealth planning เองกับ management เองเราจะพูดถึงเรื่องทรัพย์สินสินทรัพย์
อา ค่ะ
นะครับกับธุรกิจครอบครัวแต่จริงๆอันเนี้ยเป็นอีกกล่องหนึ่งเป็นอีกขาหนึ่งที่ควรจะทำตั้งแต่
อืม
day one วันนี้เลย ตั้งแต่วันนี้ที่ยังไม่มีความขัดแย้งกันเพราะเราควรจะตกลงกันก่อนว่าถ้าความขัดแย้งลักษณะไหนรูปแบบไหนที่ควรจะไปอนุญาโตตุลาการ นะครับและนั่นแหละคือประโยชน์เพราะว่าเมื่อมีความขัดแย้งแล้วเราจะได้หยิบกลไกเหล่านั้นมาใช้มากกว่าที่จะรอมีความขัดแย้งแล้วค่อยตกลงกันเพราะเมื่อมีความขัดแย้งแล้วจะตกลงกันไม่ได้ครับ
อา
ยังไงก็ต้องไปศาลนะครับแต่สุดท้ายนี้จริงๆผมอยากจะเรียนว่านอกจากอนุญาโตตุลาการแล้วยังมีการประนอมข้อพิพาทที่ผมเรียนตั้งแต่แรก
อ่า
ค่ะ
ซึ่งพาร์ทนั้นก็เป็นอีกขาหนึ่งเลยที่มีความสำคัญเหมือนกันเพราะนั้นขึ้นอยู่กับดีกรีของข้อขัดแย้งว่าจะเป็นลักษณะไหนควรไปอนุญาโตหรือใช้การประนอมก่อนนะครับ
ค่ะ
ดรเมื่อสักครู่เราคุยอนุญาโตตุลาการค่อนข้างเยอะผมขอถอยกลับมาหนึ่งก่อนจบคำว่าการประนอมเนี่ย
อืมๆ ประนีประนอม
คือประนอมกันภายในแล้วมี moderator หรือหรือคืออะไรครับดร
ครับจะเป็นทั้งสองส่วนเลยครับโอ้ดรวิทย์สุดยอดครับอันนี้ก็คือเป็นการประนอมภายใน นะครับเป็นผมเรียกว่า in-house mediator ซึ่งจะอยู่ในกลไกภายในครอบครัวเอง
อืม
อันดับแรกกับอันที่สองคือเป็นอยู่ที่สถาบัน อย่างที่สถาบันอนุญาโตตุลาการเป็นต้นนะครับ โดยใช้ผู้ประนอมของสถาบันเอง ก็จะเป็นคนกลางอีกเหมือนกัน ที่ทั้งสองฝ่ายไม่รู้จักเลยนะครับ
อืม
แล้วไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นระบบภายในจะเป็นคนที่รู้จักนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบภายนอกจะเป็นคนที่ไม่รู้จักเลยครับ
โอ้ชัดเจนมากดรยังไงวันนี้ขอบคุณมากโอกาสหน้าชวนมาคุยกันอีกขอบคุณนะครับดร
อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่
ยินดีครับ
สวัสดี
ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ดรนิติเนื่องจำนงนะครับต้องเล่าให้ฟังแบบนี้บางคนจะบอกเรื่องนี้ไกลตัวไกลตัว
อืม ใช่
แต่ไม่ใช่นะครับวันหนึ่งท่านที่ชมอยู่วันหนึ่งเกิดว่าท่านมีความมั่งคั่งมหาศาลเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วลืมไปว่าเรื่องของการส่งต่อความมั่งคั่งเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ไกลตัว
อืม
อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องธุรกิจครอบครัวต้องบอกมีสัดส่วนเยอะมากนะครับในเศรษฐกิจโลกหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าธุรกิจใหญ่ๆในโลกนี้เนี่ยครอบครัวเยอะมากยกตัวอย่างนะครับค้าปลีกสหรัฐวอลมาร์ทครอบครัวนะครับ
ค่ะ อา
คาร์กิลครอบครัวนะครับหรือแม้ทั้งล่าสุดผมทำตอนบริษัทรถยนต์เยอรมัน บี เอ็ม ดับเบิลยู คนถือหุ้นมากที่สุดก็เป็นครอบครัวก็คือสกุลขวัญ
ครอบครัวอืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในบ้านเราเองนะครับธุรกิจที่เข้าไประดมทุนตลาดทรัพย์ที่เป็นครอบครัวก็เยอะมากนะครับแล้วพอเกิดขึ้นบางทีใครจะไปรู้พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาปั๊บความซับซ้อนเรื่องของการแบ่งทรัพย์สมบัติมีความซับซ้อนมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นที่ดรเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับก็คือการทำธรรมนูญ
อืม
ทำธรรมนูญเสร็จปั๊บถ้าเกิดว่ายังไม่ลงตัวอีกมาถึงปลายทางจะได้มีทางออกไปด้วย
ค่ะ
บางครั้งเวลาที่เวลมันมาปั๊บเนี่ยแล้วลืม plan
อืม
กลายเป็นว่าส่งต่อได้ลำบากเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นประโยชน์อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะคือกลายเป็นว่าไม่ใช่มาเป็นแบบเรื่องสุดท้ายจะพิจารณาในการแบบ planning นะคะ
อืม
คือต้องแบบทำเริ่มต้นทำกันตั้งแต่ day one ที่เราจัดควบคู่กับธรรมนูญครอบครัวเลยก็ก็ยังได้เลยนะคะสำหรับเรื่องของการกำจัดนะคะเกี่ยวกับขจัดความขัดแย้งนะคะในครอบครัวนั่นเองนะคะ
อืม
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ